โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม ตรงบ้านสันติสุขนะครับอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง โอ้โห น้ำท่วมครับผม บ้านสันติสุขตำบลวิเชษฐนคร อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง วันนี้วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหกห้านะครับ ยี่สิบห้าสิงหาคมหกห้า ฝนตกหนักครับน้ำท่วมโอ้โห ท่วมสูงมากเลยครับ โอ้โห น้ำสูงมากเลย ไอ้ยา แต่รถเก๋งก็ไปได้อยู่นะแต่สูงแต่น้ำมันก็ไหลแรงนะครับ น้ำไหลแรงอยู่ รถเก๋งก็ไปได้อยู่ ต้องเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง มอเตอร์ไซค์ไหวหรือเปล่านะ น้ำแรงมาก น้ำไหลเชี่ยวมากเลย โอ้โห น้ำแรงจริงๆ โอ้โหน้ำสูงมากครับ สูงมากๆเลยน้ำ ดูมอเตอร์ไซค์จูงเอานะ มอเตอร์ไซค์ขี่ไม่ได้ต้องจูงเอา ตรงเนี้ยครับสหกรณ์ ผู้ใช้น้ำฝาย ยางประสบสุข อำเภอแจ้ห่ม โอ้โห นะครับตรงปั๊มบางจากนะครับปั๊มบางจากอำเภอแจ้ห่มนะครับเนี่ย ท่วมสูงมาก แล้วก็ ท่วมสูงไม่พอครับยาวด้วยนะท่วมยาวด้วยท่วมเยอะด้วย เนี่ยปั๊มปั๊มบางจากอำเภอแจ้ห่มนะครับ โอ้โห พายุเข้าเมื่อกี้ครับพายุเข้าอำเภอแจ้ห่มครับต้นไม้ล้มกันเยอะเลย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับล้มเยอะเลยครับ พายุเข้า ขนาดท่วมอีกแล้วครับ <laughs> ท่วมอีกแล้วตรงนี้น้ำแดงเลยเนี่ยโอ้น้ำสีแดงนะครับ น้ำสีแดงเลยดูดิ ไอ้ยะ น้ำแรงมากเลย โอ้โห เป็นสีแดงด้วย อ้อ ร้ายมากร้ายมาก ตรงนี้ก็ท่วมกันในบ้านอะไรนะบ้านสวนดอกคำ บ้านสวนดอกคำ ตำบลวิเชษฐนครอำเภอแจ้ห่มลำปางนะครับ นี่ก็ท่วมโอ้โหดู น้ำสีแบบสีแดงมากเลยอะ น้ำแรงด้วยนะครับดูเลย แรงมาก น้ำแรงมาก บ้านสวนดอกคำอำเภอแจ้ห่ม น้ำแรงมาก สีอย่างเข้มเลยมันฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นะครับฝนกำลังตกไปใหม่ๆเมื่อกี้นี่เอง ฝนเพิ่งตกไปสดๆร้อนๆนะครับ โอ้บ้านแถวนี้น่าจะท่วมกัน ท่วมบ้านคนแถวนี้ครับดู นี่ครับดู